ลุกปั๊บ ไอ้ปักเสืออยู่ในป่าจู้คนร้ายชื่อแม็กนัมอยู่ที่ตั้มเหรอ ไอ้แม็กนัมคลั่งยาภาคสุดท้ายเหรอ
รีบช่วยคุณแสงมาวี
นี่ไม่ใช่แสงครับ นั่นไงคนร้ายสองคนมาทำไมกำลังจะไปไม่รอดเขาก็ขึ้นมาข้างบน เฮ้ยต่อย ต่อยต่อยต่อย ต่อย ไปเร็วมาดินั่นไง ไอ้ปวดโลนลุมสู้โจรผู้ร้ายชื่อมรกตที่บ้านเหรอลุมสู้ ตอนสุดท้ายเหรอเป็นผู้ร้ายชื่อมรกตเหรอ ยังไงจ๊ะ
หมวดรถคือ ไหนวะ
ยืนล็อกคอยิงยิงยิงผมจีน้ำตาลุกยุกหัวจุนเป็นยินลุกด้วยอีจุจุล้อหน้ามรกตผมจีน้ำตา
นับติดมาเนี่ย
หน้ามรกตฟันเหยินเหมือนปัญญาตำปันลาเหรอ ยืนฟันเหยินโลโก้อิสุชิงปากยืนล็อกคอชิงปากฟันเหยินโลโก้อิสุหน้ามรกตเหรอล็อกคอฟันเหยินโลโก้อิจุยืนยิงปาก เอ้ายิงแล้วโดนยิงเลยคนร้ายชื่อมรกตยิงตายอยู่ในบ้านร้างๆเหรอ ยิง
ฉันก็ไม่แพ้
ฉันก็ไม่แพ้
แพ้นะแก
ฉันก็ไม่แพ้นะโป้
แกแพ้พวกฉันละ
แกแพ้พวกฉันนะ
จำเอาไว้ด้วยนะ
พี่ดิ
แผ่นดินไทยเนี่ย
ไม่มีวันตกเป็นของคนอื่น
คนอื่น
เจ็บเลยมรกตมรกตยิงตาย
เตอร์มันผสม
ด็อกเตอร์ชงเจนเลือดดิ
ดูดิ นอนนิ่งเหมือนคน
นอนในมือเหมือนคนยินวิกยี
เฮ้ย
เฮ้ย หรือว่ามันตีแล้ว
เฮ้ย
ข้างยาแล้วแบกตัม นั่งข้างยาห้องหน้าต่างเหรอห้องหน้าต่างพัดลมเหรอหน้ามรกตไอ้ลิงลมมรกตยืนยิ้มยิ้มนี่แหละชี้ไปที่คนที่เป็นหน้ายิ้มยิ้มอีจุจุ
เห็นไหมล่ะ
เห็นไหมล่ะ
ว่ายามัน
ว่ายามันมีประสิทธิภาพ แม็กนัมมันนั่งข้างยาอยู่ในโรงงานยาเถื่อน
ไม่มีทางรู้หรอกว่ายานี่มันดีหรือเปล่า
เฮ้ยแม็กนัมมีอาการโมโหข้างยาอยู่ที่ขวดน้ำเกลือโรงพยาบาลสีเหลืองๆเหรอเปิดหน้าต่างข้างยา